คุณลักษณะของผู้นำ ตามแนวพุทธ จะเป็นอย่างไร ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจธรรมะแบบบ้านๆกันด้วยนะครับ และกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คุณลักษณะของผู้นำตามแนวพุทธ คุณลักษณะของผู้นำที่ดี การศึกษาเรื่องคุณลักษณะของผู้นำที่ดีในที่นี้ จะมุ่งไปที่คุณลักษณะของผู้นำตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ที่ท่านได้แสดงมา ไว้ ในการพิจารณานั้นมีสาระสำคัญพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้นำที่ดีพึงยึดหลักพรหมวิหารสี่ได้แก่เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ในทางปฏิบัติเพื่อให้ผู้นำสามารถประสานงานประสานคนได้อย่างมีดุลยภาพ ทำให้สามารถดำเนินกิจการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุผลสำเร็จ ตามเป้าหมายที่วางไว้ สอง ผู้นำที่ดีพึงยึดหลักธรรมาภิ ธรรมาธิปไตย ได้แก่ความไม่มีอคติ เป็นผู้มีความยุติธรรม เที่ยงตรงในการดำเนินกิจการงาน เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลชนสังคมและประเทศชาติ อย่างยั่งยืนตลอดไป สาม ผู้นำที่ดีพึงยึดหลักธรรมของสัตบุรุษ คือสัปปุริสธรรมเจ็ด อันเป็นธรรมที่มีคุณสมบัติครบถ้วน แห่งการมีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำที่ดีพร้อมทุกประการ คือรู้หลักการ รู้จุดหมาย รู้ตน รู้ประมาณ รู้การ รู้ชุมชน และรู้บุคคล ผู้นำที่ยึดหลักสัปปุริสธรรมเจ็ด ย่อมเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล รู้เป้าหมายการทำงานอย่างชัดเจน รู้การพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ รู้ความพอเหมาะพอดีในการดำเนินกิจกรรมทุกอย่าง อย่างเหมาะสม รู้จักประสานงานกับบุคคลต่างๆอย่างถูกต้อง รู้การวางแผนงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์โลก มีคุณธรรมจริยธรรมในการทำงานเพื่อประโยชน์สุขของมวลชน สังคมและประเทศชาติตลอดไป นอกจากนี้พระธรรมโกษาจารย์ ประยูรธรรมจิตโต ได้กล่าวถึง การเป็นผู้นำที่ดีตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาไว้ห้าประการ มีสาระสำคัญพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้นำที่ดีพึงมีคุณลักษณะสามประการ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในทุติยปาปณิกสูตร คือ หนึ่ง จักขุมา เป็นผู้มีปัญญามองการไกล สอง วิทูโร เป็นผู้รอบรู้ในการ จัดการกิจการงานทุกอย่างอย่างถูกต้อง และ สาม นิสยสัมปันโน คือเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คุณสมบัติทั้งสามข้อนี้ย่อมทำให้ผู้นำสามารถดำเนินกิจการงานทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ สอง ผู้นำที่ดีพึงยึดหลักธรรมาธิปไตย เพื่อมุ่งบำเพ็ญประโยชน์สุขแก่มวลชน สังคมประเทศชาติอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป สาม ผู้นำที่ดีพึงยึดหลัก พละสี่ คือ หนึ่ง ปัญญาพละ เพื่อให้เกิดการพัฒนาปัญญาให้รอบรู้ในทุกๆด้าน ทั้งด้านตน ด้านคน และด้านงานอย่างถูกต้องในการปฏิบัติงาน สอง วิริยะพละ เพื่อให้เกิดความมุ่งมั่นภาคเพียร ไม่ท้อถอยในกิจการงานทุกอย่าง เพื่อให้สามารถทำกิจการงานให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายได้ สาม อนวัชชะพละ เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักสำคัญในการทำงาน และ สี่ สังคหพละ เพื่อให้เป็น ผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อบุคคลทั้งหลาย ทำให้เกิดการประสานงานที่ดีในทุกๆฝ่าย ฉะนั้นผู้นำที่ดีพึงยึดหลักพละสี่ในการปฏิบัติตน เพื่อให้สามารถดำเนินกิจการงานทุกอย่างให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย เพื่อประโยชน์สุขแห่งมวลชน สังคม และประเทศชาติอย่างมั่นคงยั่งยืนตลอดไป สี่ ผู้นำที่ดีพึงยึดหลักพรหมวิหารสี่ เพื่อให้เกิดมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ในการดำเนินกิจการงานทุกอย่างให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ห้า ผู้นำที่ดีพึงยึดหลักสังคหวัตถุสี่ เพื่อให้เกิดมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการประสานงานกับบุคคลทั้งหลาย ให้กิจการงานทุกอย่างบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ กล่าวโดยสรุปได้ว่า คุณลักษณะของผู้นำที่ดีตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา คือผู้นำที่รู้จักน้อมนำหลักธรรมข้อที่ว่าด้วยพรหมวิหารสี่ สัปปุริสธรรมเจ็ด พละสี่ สังคหวัตถุสี่ และหลักธรรมาธิปไตย มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของคนในองค์กร เป็นคุณลักษณะสำคัญของการปฏิบัติหน้าที่ของตน เพื่อให้กิจการงานทุกอย่างบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยมุ่งที่จะให้เกิดประโยชน์สุขแก่มวลชนสังคม และประเทศชาติอย่างมั่งคั่ง มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป